กูใส่ไม้แล้วเหรอ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ เราก็จะไปวันเกิดเจ้ไผ่นะครับ พี่แซมก็เป็น หนึ่งใน แขกผู้ ร่วมงาน วันเกิด เดินจ้ำม่ำจ้ำม่ำไปนะครับ พี่แซมมองไปเห็นช้างตกมัน พี่แซมก็เสียวเหมือนกัน คลิปนี้ก็จะเซฟไว้นะครับเพื่อไลฟ์สดให้ดู แล้วก็เซฟไว้ลง แต่ก่อนนะผมว่าแซมเดินแปลกๆนะ ฮะ เจยายพี่แซมใช่ไหมครับผม เย่ ขอบคุณนะครับพี่แซมกลัวช้างตกมันครับ เดินระแวงระแวง แล้วก็รีบจำอ้าวหนีไปเลย คุณแม่สิริธร หนึ่งร้อยขอบคุณมากนะครับวันนี้ วันนี้ถ้าจะร่วมจัดงานวันเกิดเจ๊ไผ่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวสิบโมงเราจะแต่งตัว เออ หมายเอ้ยตกใจเบิด อาตีเล็กไหม แซมเดินตัวเก่งเลย เดินมาเจอยอดรักสลักใจอีก นะคันนะคัน นะคัน นะคันสลบสลายอยู่ อ้วนมากใช่ไหม โซ่บอกแซมอ้วนมากครับ วันนี้อยู่ข้างหน้านี่ กิน มากินเลย ฮะ เมื่อคืนผมฝันถึง ผมผมฝันถึง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ฝันถึง เอฟ ซี ทักหน้าไลน์ว่ามีอะไรขายจ้ะ โอ้เป็นฝันที่ดีมากเลย ก็เลยพาช้างมาแต่เช้าเลยเนี่ย อ้วนจนขี่เต็มขาเลย เต็มแข้งเต็มขา ขี่ไปจกคนนั้นคนนี้ไป ไม่ต้องไปจกคอล็อกแซมเองอะ ถ้าให้วันวันนั้นมาร้านเมื่อวานวันนี้วันนี้ดู เออไม่ค่อยนิ่งนะ ค่อยนิ่งโอ้เมื่อวาน อาจจะไม่ได้ขี่เยอะเลยเมื่อวานอะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี
ก็เลย
ได้ยินเสียงหนูไหมคะ
ชิวๆ
สวัสดีคุณยายเล็ก สวัสดีแม่หมอนนะคะ สวัสดีแม่แสบน้อยสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
โอ้ย เดินเหยียบอะไรก็ไม่รู้
แม่พิญญา คุณแม่สิริธร สวัสดีนะคะ
แต่เวลาขึ้นเวลาลงไม่เคย ไม่เคยให้หลุดจากโซ่เลยนะครับ มัดโซ่ไว้ตลอด
คุณแม่อำพรสวัสดีค่ะ สุขสันต์วันแม่นะคะทุกคน
วิตัวเอง ลืมกดโหมดอันนี้คุณอะ cinematic อะ
สวัสดีค่ะ
มันก็เลยสั่นนะ
สำหรับ คุณแม่สิริวิมลสวัสดีค่ะ เอ้ยมากันคะ อ้าอย่ากัดขาเรา คิดถึงแม่หมวยจัง
นี่คือแผ่นดินไทย
แม่หมวยไปไหนเนาะหลายวันแล้ว หรือว่าคุณแม่ไม่สบาย
ร้อยร้อยร้อย รีบครับ รีบไปร้านเลยนะครับ รีบครับ เอ้าอยากมาขายลูกชิ้นตรงนี้บ่ อ๋อ
สุขสันต์วันแม่นะคะทุกคน
เอ ผูกไหนดีวะ ตัวเองผูกไหนดี
น่าจะคุณหมอฮะ เป็นไปได้ค่ะคุณแม่
ฮะ
เป็นไปได้มากๆหนูว่าเป็นไปได้มากๆ
เออ บ่ เป็นชิดเลย ชิดบ่เป็น ชิด
แม่สิริวิมลสวัสดีค่ะ
น่าจะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
น่าจะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้วันแม่นะคะ ท่านใดที่เป็นคุณแม่แล้วนะคะ ท่านใดที่ยังไม่เป็นคุณแม่ก็ สุขสันต์วันแม่เหมือนกันนะครับ
แย่งที่พี่บัวซะหน่อย ดูไปดูมาแล้วก็
ลอย มานี่มา
อันตราย
บนรอยแผลหายแล้วนะคะ แต่ว่าตรงนี้ขนหนูตัดเฉยๆ ลอย มาหาแม่มา มานี่ มานี่ โอเค ไม่มีแผลนะคะ แต่ว่า เป็นรอยขน กับรอยสีอันนี้เฉยๆ หายแล้ว ชอบไปกัดกับบ้านเลิศ
ตอนตอนแรกถูกกันนะ แต่ ชิด ชิด อร่อยไหมแซม
เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดอยากจะสั่งผลไม้วันเกิดเจ๊ไพสั่งย่าวันเกิดเจ๊ไพก็สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ หรืออยากจะสั่งมันแก้วให้ไอ้แซมทานก็สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้มันติดได้ไหมนี่เสือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่ซี
ไปตัวเอง เก็บตังค์แล้วยี่สิบบาทอ่ะ นี่
มาจะไปซื้ออาหาร
เป็นรอยคนกำลังเก็บกวาดอยู่ ใช้ใหม่เลย ให้เสียไปลงคลิป
อ่ะ จะไปตามหา
ก็
เด็กก่อน
โอ้สั่นมาเลยวะ ไลฟ์ใหม่นะแม่ สวัสดีครับ